สวัสดีครับ The Letter Post Service นะครับ วันนี้เราลงพื้นที่ครับ มอบรางวัลกับ Top Branch Sale Award นะฮะ 2022 นะครับ ประจำไตรมาสที่ 3 กับอันดับที่ 5 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมอยู่กับพี่เหมียวเดี๋ยวพี่เหมียวแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวค่ะ สาขาบ้านกร่างตำบลบ้านกร่างนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับ ก็ได้รับรางวัลอันดับที่ 5 นะฮะ ประจำไตรมาสนี้นะครับ วันนี้เราเอาของรางวัลมาให้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่แน่นอนครับเมื่อเราทราบมาแล้วว่าได้ถือว่าเป็น ผู้โชคดีได้รับรางวัลนะฮะ การที่จะขึ้นมาจนถึงอันดับที่ 5 เนี่ย ต้องบอกว่าเรามี 1,700 สาขานะครับ นี่คือ1ในพันกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยต้องมีเทคนิคดีๆแน่นอนนะครับ อยากให้พี่เหมียวเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่าเมื่อกี้ผมได้ยินว่าเรากว่าเราจะเริ่มมาได้เนาะ ตั้งแต่ช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาหรือแบบอาจจะเงียบอยู่เลยนะฮะ
ใช
เดี๋ยวพี่เหมียวเล่าก่อนเลยกันคือไหนๆก็คุยกันแล้ว
่
ผมอยากให้เล่าตั้งแต่แรกตั้งแต่ทำงานประจำแล้วออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ออกมาแล้วมาเลือกที่จะเปิด The Letter แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างในช่วงนั้นการตัดสินใจออกมาแล้วก็มาเปิดร้านครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าดูหลายที่นะคะแล้วก็แต่ว่าเราก็เลือกที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วก็
ครับ
บริการหลังการขายหลังการ ที่เราซื้อแฟรนไชส์มาแล้วการบริการของพนักงานเป็นยังไงบ้างเราก็เข้าไปดูรีวิวทุกอย่างนะคะแล้วก็แต่ว่าช่วง6เดือนแรกเนี่ย ค่อนข้างจะต้องทำใจก่อนว่าเงียบแต่เราจะใช้เน้นสื่อค่ะสื่อของร้านเองมีแล้วก็แชร์ไปตามเพจตามกลุ่มของพื้นที่ที่เราอยู่นะคะแล้วก็ใช้วิธีการแลก contact เวลามีลูกค้ามาถาม
ครับครับ
เราใช้แลก contact ก่อน
เราใช้สื่อนี่คือ Facebook ใช่ไหมครับเป็น
Facebook ค่ะ
Facebook Fanpage ไหมหรือว่า Facebook ส่วนตัวของพี่เหมียวเอง
เป็นเพจของร้านค่ะใช่ของร้านเองเลยโดยตรง
ของร้านเองใช่ไหมครับเราไปโพสต์ไปแชร์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือแชร์ตามพื้นที่ที่เราอยู่อะค่ะ
อ๋อ ก็จะมีกลุ่มอย่างกลุ่มของ
แชร์ตาม กลุ่มตำบลบ้านกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ
อำเภอตำบลบ้านกลาง
เห็นแล้วก็มาใช้บริการกันนะคะ
ครับ ก็จะมาใช้บริการ
แต่ก็ช่วงแรกก็คือจะต้องบอกว่ามีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ
ครับ
อยู่ที่ตอนนี้เราก็ต้องมานั่งคิดว่าเราต้องทำยังไงเพื่อจะดึงลูกค้ามาใช้บริการกับเราก็คือต้องเป็นบริการหลังที่เขาส่งพัสดุแล้วเราก็ต้องมีการติดตามให้เพราะว่าพื้นที่เนี้ยค่อนข้างจะเป็นชาวบ้าน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการติดตามพัสดุเขาจะไม่ค่อยได้ ดีเหมือนวัยรุ่นเนาะเราก็ต้องมีการช่วยเหลือใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับครับ เราก็ต้องดูแลช่วยเหลือเขาเป็นบริการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือช่วงแรกๆนี้ก็ 6 เดือนก็เงียบถือว่าเงียบช่วงแรกใช่ไหมฮะ
เงียบค่ะใช่ใช่ค่ะ
ก็เราก็ใช้วิธี Facebook เหมือนกัน เพราะว่าทุกสาขาที่พูดคุยกันส่วนใหญ่นะฮะที่ได้
ใช่ค่ะ
top เนี่ยครับก็ใช้ Facebook ในการที่จะทำให้ลูกค้าได้รู้จักร้านของเราก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
หลังจากนั้นเข้ามาก็จะมีเรื่องของการบริการแหละ
ใช่
นะครับทำให้เขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกประทับใจในงานบริการของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีถ้าเป็นออนไลน์ที่มีปริมาณของเยอะไม่สะดวกที่จะมาก็คือเราจะ ไปรับให้ฟรีใช่ค่ะ
ไปรับ ให้ฟรี
ใช่
ในตำบลตรง
ใช่
นี้ใช่ไหมฮะบริเวณนี้นะครับมีจำกัดรัศมีไหมฮะ
ใช่ค่ะมีค่ะ ตำบลข้างเคียงไม่มีจำกัดค่ะ
อ๋อครับ
ตำบลข้างเคียงก็มาใช้บริการที่นี่
แล้วกลุ่มลูกค้าแบบนี้คือเรารับเราทราบได้ยังไงครับว่าเขาขายออนไลน์เป็นแบบใน
ถามค่ะ
ถามคือส่วนใหญ่ก็คือเขาเข้ามาส่งก่อนแล้วเราก็ถามว่าพี่เดี๋ยวเราสามารถออกไปรับได้นะอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือให้แลก contact ไปเลยแลกไลน์ไว้เลยถ้ามีปัญหาอะไรสอบถามข้อมูลการขนส่งราคาหรืออะไรก็แล้วแต่โปรโมชั่น
แลก contact มาเลยครับ ครับ
เราแลก contact ไว้เพราะว่าเวลามีโปรโมชั่นเราจะส่งผ่านทางไลน์
อืม
มีอะไรอัปเดตใหม่ๆก็คือเราส่งผ่านทางไลน์ให้ทั้งหมด
ดีมากๆเลยครับเป็นไลน์นี่เป็นไลน์ Official อ๋อไลน์ส่วนตัวเลย
ใช่ ไลน์ส่วนตัว ใช่ค่ะไลน์ส่วนตัว
ส่วนตัวเลยของพี่เหมียวเลยนะครับก็ถือว่าเมื่อกี้ได้ยินแบบ4-5
ค่ะ
ทุ่มก็ยังมี
<laughs> มีถามใช่ค่ะ
ส่งไลน์กันใช่ไหมฮะอ๋อส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการติดตามพัสดุเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับก็มีถือว่าเราเป็น
ตามใช่ค่ะเราก็ต้องดูให้ใช่ค่ะ
service ด้วยแหละนะครับทำให้เขาเชื่อใจแล้วก็มั่นใจในร้านของเราใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะกลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งเปิดได้นานหรือยังฮะพี่เหมียวครับ
ใช่ ค่ะ ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าแล้วนะครับก็อยู่กับเรามาปีกว่าแล้วนะครับกับ
ใช่ค่ะ
The Letter นะครับ
ค่ะ
โอเคนะฮะสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก็ให้พี่เหมียวฝากแล้วกันนะครับว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ร้านตั้งอยู่ที่หมู่ที่7ตำบลบ้านกร่างอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะอยู่หน้าปากซอยบ้านกลาง18หรือใกล้ๆก็คือจุด area ใหญ่ๆที่สังเกตง่ายๆก็คือหน้าราชมงคลล้านนาวิทยาเขตพิษณุโลกค่ะ
ครับก็ฝากมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ